แปลงไฟหม้อแบตให้เป็นไฟบ้านนะครับ DC เป็น AC ชาร์จแบตมือถือ เปิดพัดลม เปิดไฟฉาย ชาร์จแบตกล้อง หรือว่าเปิดไฟนะครับอ่ะวิธีใช้นะครับผมเขาจะมีสายแดงคือบวกดำคือลบคีบให้ถูกจุดนะครับผม
สอบถามได้เลยนะ
แดงนะครับ อันนี้ผมจะเป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะ อันนี้หม้อแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ
จุดได้จุดได้เลยนะครับ จุดได้จุดได้เลยนะครับ
ใช้กับหม้อแบตรถยนต์ได้นะ
นะ
คีบแดงคีบแดงนะครับดำคีบลบ
นะ
เปิดสวิตช์ปุ๊บ
อยู่ได้นะ
เปิดสวิตช์ปุ๊บเครื่องทำงานนะครับ ตัวนี้จะมี USB ชาร์จให้นะครับ เราสามารถชาร์จมือถือได้
ราคาเลย
แต่ถ้าใครมีปลั๊ก3ตาก็มาต่อได้นะ ตัวนี้ของผมสั่งมาจะเป็นตัว 1,000 วัตต์นะครับ พัดลมทีวีตู้เย็นถ้าไม่ถึง 1,000 วัตต์สามารถใช้ได้นะครับ มันจะแปลงไฟจากหม้อแบตเนี่ย ให้เป็นไฟบ้าน อ่ะ เดี๋ยวขอลอง test เสียบอะไรสักอย่างกัน
นะ
ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยแปลงเป็นไฟบ้านละ มีละ เดี๋ยวมาลองหลอดไฟตุ้มบ้างนะครับ ไฟบ้านนะ เนี่ยชาร์จแบตมือถือทีวีตู้เย็นถ้าไม่ถึง 1,000 วัตต์นะ เอามาชาร์จได้เลย อ่ะ เสียบหลอดไฟติดครับผม เสียบหลอดไฟติด